ปตท.เชิญชวนให้ทุกคนร่วมใจประหยัดการใช้พลังงาน จากสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ตึงเครียดในหลายภูมิภาคทั่วโลก เศรษฐกิจในหลายประเทศเริ่มฟื้นตัว และตอนนี้ที่เข้าสู่ฤดูร้อน ส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ปตท.จึงขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมใจกันประหยัดพลังงาน ซึ่งก็ทำได้หลายรูปแบบ แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคน เช่น ใช้หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ในจุดที่ต้องการความสว่างมาก และหลอดไอโซเดียม หลอดไอประหลอดในบริเวณอาคาร ทั้งนี้สามารถเลือกวิธีประหยัดไฟได้หลายรูปแบบ เช่น การเลือกใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ 5 หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ LINE PTT Group และทางโซเชียลมีเดียของปตท.ครับ